สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าซาเล้งมีรถพร้อมพ่วงมาแนะนำนะคะ คันนี้จะเป็นรถเอาไว้สำหรับค้าขายนะคะ ลูกค้า คันนี้จะเป็นยามาฮ่าเฟสนะคะ ลูกค้ามีเล่มเอกสารครบโอนนะคะ ภาษี64นะคะ ขาดแต่ยังไม่เกินนะคะ ลูกค้าสามารถไปต่อภาษีพรบได้ปกตินะคะ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้นะคะ ที่บ้านโนนคำตำบลหนองแวงอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้ามีบริการส่งนะคะ แม่ค้ามีบริการส่งนะคะ สอบถามข้อมูลทักแชทนะคะ ลูกค้า พื้นที่ใช้งานนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างที่ขายของนะคะ จากตรงนี้มุมนี้นะคะ มาถึงมุมนี้นะคะ 85 เซนนะคะ ยาว 1 เมตรนะคะ ส่วนที่วางของกว้าง 22 เซนนะคะ ยาว 1 เมตรนะคะ ลูกค้า มีที่วางของข้างหลังให้ด้วยนะคะ ใจมาลองขับได้นะ ใครหาไว้ค้าขายมาจัดเลยจ้าคันนี้ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 14,900 บาทนะคะ ลูกค้า เขตสุรินทร์ส่งฟรีนะคะ เขตสุรินทร์ส่งฟรีนะคะ สอบถามเพิ่มเติมทักแชทนะคะ ลูกค้า ขายจริงส่งจริงนะคะ ลูกค้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ